สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ใน EP ที่ 24 ค่ะ พระเจ้าตรัสเรียกให้โมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนาย โมเสสอยู่บนภูเขา 40 วัน ในช่วงเวลานั้นพระเจ้าได้ทรงสำแดงให้โมเสสเห็นถึงแผนการก่อสร้างพลับพลาหรือคริสตจักร ในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทาง พระเจ้าได้ทรงประทานศิลาสองแผ่นให้แก่โมเสส ซึ่งพระองค์ได้ทรงจารึกพระบัญญัติ10ประการด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระองค์เอง ขณะที่โมเสสอยู่บนภูเขาเพื่อสนทนากับพระเจ้านั้น คนอิสราเอลได้กระทำสิ่งชั่วร้ายมากๆ พวกเขาได้ไปหาอาโรน บอกกับท่านว่า มาเถิด ขอท่านสร้างพระให้แก่พวกเรา เพื่อพวกเราจะได้นมัสการ ด้วยว่าโมเสสคนนี้เขาเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่ทราบ ดังนั้นอาโรนซึ่งไม่เข้มแข็งเหมือนโมเสสจึงกล่าวว่าจงปลดตุ้มหูทองคำของพวกเจ้าออก แล้วนำมาให้เราเถิด อาโรนได้หลอมแหวนทองคำและแกะสลักรูปโคหนุ่ม อาโรนได้นำวัวทองคำนั้นให้คนอิสราเอลดูแล้วร้องตะโกนออกไปว่า โอ้อิสราเอล สิ่งเหล่านี้เป็นพระของเจ้า ซึ่งเจ้านำออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ หลังจากนั้นอาโรนก็สร้างแท่นบูชาและพูดว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันเทศกาลเลี้ยงถวายแด่พระเจ้า ครั้นรุ่งเช้าเขาก็ตื่นแต่เช้ามืดและได้ถวายเครื่องเผาบูชาแต่วัวทองคำนั้น ประชาชนก็นั่งลงกินดื่มแล้วก็ลุกขึ้นเต้นรำต่อหน้ารูปเคารพนั้น ฝ่ายพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเจ้าจงรีบลงไปที่ค่ายเถิด เพราะว่าชนชาติของเจ้าได้กระทำความเสื่อมเสียอย่างมากมาย โมเสสจึงวิงวอนขอต่อพระเจ้าอย่าทำลายประชากรของพระองค์เลย ดังนั้นพระองค์จึงยกโทษให้แก่คนอิสราเอล และพระองค์ได้ส่งโมเสสลงมาหาพวกเขาทั้งหลายพร้อมด้วยแผ่นศิลาพระโอวาทสองแผ่นด้วย โมเสสได้เห็นการกระทำที่ชั่วร้ายของคนอิสราเอล เขารู้สึกเศร้าและเสียใจ และโมโหต่อคนอิสราเอล เพราะพวกเขาได้นั่งล้อมรอบวัวทองคำทั้งกินและดื่ม นมัสการวัวทองคำและเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน โมเสสจึงโยนแผ่นศิลาทั้งสองแผ่นทิ้ง แล้วมันก็แตกออกเป็นชิ้นๆ โมเสสจึงได้รื้อทำลายวัวทองคำและเผามัน และมันทำให้เกิดเป็นผงเถ้าถ่าน หลังจากนั้นโมเสสได้นำผงถ่านนั้นไปผสมลงในน้ำ และนำไปให้คนอิสราเอลนั้นดื่ม น้ำรสขมนี้ เพราะว่ามันมีฝุ่นทองคำปนอยู่ ซึ่งโมเสสทำอย่างนี้เพื่อเป็นการลงโทษและตักเตือนชาวอิสราเอล จบแล้วค่ะ คำถามท้ายบทนะคะ ใครเป็นผู้เขียนบัญญัติ10ประการลงบนแผ่นศิลา และข้อ2 คนอิสราเอลได้อธิษฐานขอ ต่อสัตว์อะไร และ3 โมเสสได้ใส่อะไรลงไปในน้ำแล้วนำไปให้คนอิสราเอลดื่ม ข้อพระคัมภีร์สำหรับ ผู้ปกครองนะคะ อยู่ใน1โครินธ์บทที่10 ข้อที่7 พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทั้งหลายอย่านับถือรูปเคารพเหมือนอย่างบางคนในพวกเขาได้กระทำ ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ประชาชนก็นั่งลงกินและดื่ม แล้วก็ลุกขึ้นเล่นสนุกสนาน จบแล้วค่ะ